หนูก็ขอกราบขอบพระคุณในหลวงมากๆเลยค่ะ ที่ดูแลประสบนิกรทุกคนเป็นอย่างดี แล้วก็ทรงงานเพื่อประสบนิกร ทั้งๆที่ท่านก็ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ก็ได้ ท่านเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ ท่านอยู่ที่พระราชวังยังสุขสบายก็ได้ ไม่ต้องไปในถิ่นทุรกันดารก็ได้ หนูก็ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่าคำว่าขอบคุณ แล้วก็หนูจะดำเนินรอยตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอนไว้ ทรงทิ้งไว้ให้กับอนุชนคนรุ่นหลังอะค่ะ ก็จะสืบสานแล้วก็รักษาในสิ่งดีๆที่ท่านมอบไว้ให้ต่อไปค่ะ คนที่เคยเป็นจิตอาสามาก่อน อย่างขวัญเองก็เป็นจิตอาสาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจิตอาสาทำไปเนี่ย ถ้าเรามองในมุมของการที่เราจะได้อะไรกลับมา อันนั้นคือเราทำธุรกิจ แต่นี้เราทำจิตอาสา มันจะมีแต่ความให้ มันจะมีแต่การเอื้ออารีต่อกัน ใช้พระราชดำรัสของในหลวง ขาดทุนคือกำไร การเสียสละประโยชน์ส่วนตนบ้าง เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้อย่างมากเลยค่ะ ภาพที่เห็นตลอดคือท่านทำงานเพื่อประชาชนค่ะ ถึงแม้ท่านจะประชวรเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ท่านก็ยังห่วงประชาชน ห่วงพสกนิกรของท่าน ภาพที่ออกมาว่าท่านทรงงานแล้วคนข้างนอกมองว่าท่านสร้างภาพ จริงๆคนที่ถวายงานท่าน 40-50 ปี ยังออกมาพูดแล้วเลยว่าสิ่งนี้ไม่ใช่การสร้างภาพ แต่เป็นเรื่องปกติที่ท่านทำทุกวันเป็นกิจวัตร ในหลวงทรงงานทุกวันค่ะ การที่ทุกวันนี้เราเห็นภาพเก่าๆของท่านที่ใส่ชุดสูทใส่ชุดทางการเข้าป่า ในมุมมองขวัญมองว่าจริงๆการที่ท่านแต่งตัวสุภาพ ท่านคงต้องการให้เกียรติประชาชนที่มารอรับเสด็จท่าน อย่างสมเด็จพระพันปีหลวงที่ทรงเสด็จคู่กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็แต่งตัวสวย เมื่อประชาชนที่มารอรับเสด็จก็ดีใจประทับใจ หนูยังชอบเลยที่ได้เห็นในหลวงพระราชินีของตัวเองสวยหล่อแล้วยังมีจิตใจที่เมตตาเหมือนกันกับเราในยุคนี้แหละค่ะที่ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเดินป่าเดินเขาก็ยังใส่ชุดแฟชั่นก็คงจะเป็นสไตล์ของท่านเองอะค่ะแต่หนูก็ยังไม่เห็นว่าจะเป็นผลไปถึงการทรงงานของท่านเลยค่ะ อีกมุมหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คืออุปกรณ์ท่านเยอะดินสอปากกาแว่นตาแผนที่กล้องชุดสูทก็ใส่แล้วก็ใส่อะไรได้เยอะดีมีหลายกระเป๋าแต่ไม่ว่าจะยังไงถ้าเราโฟกัสผลงานของท่านจริงๆเราจะรู้เลยว่าคนคนนี้ทำอะไรให้กับแผ่นดินบ้างไม่ใช่โฟกัสว่าคนคนนี้แต่งตัวยังไงไปทำงานเขาบอกว่าในหลวงสร้างภาพมา 30-40 ปีถ้าไม่เอาคำว่าเขาว่ามาคนที่ออกมาพูดเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่จริงๆด้วยซ้ำรู้ไหมคะว่าเราจะหาคำตอบได้ยังไงชาวบ้านไงคะ ราษฎรที่อยู่แถวนั้นเขาได้ประโยชน์อะไรจากการทรงงานของในหลวงชาวปากากยอชาวบ้านปูโยะตากใบหรือคนในอีกหลายพื้นที่เราต้องพิสูจน์กับคนที่ได้รับผลกับตัวเองค่ะแม้กระทั่งองค์การสหประชาชาติได้ถวายรางวัลให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องของความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ให้แก่ในหลวงด้วยซึ่งหนูคิดว่าองค์การสหประชาชาติคงไม่มาร่วมมือสร้างภาพด้วยแน่ๆถ้าพระองค์ท่านไม่ได้เป็นประโยชน์จริงเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่เราจะไปมองว่าท่านสร้างภาพเลยไม่ได้อยู่ในสมองแล้วก็หัวใจหนูเลยอะค่ะจนกระทั่งมาถึงในยุครัชกาลที่ 10 ท่านก็ได้สืบสานรักษาและต่อยอดจากโครงการต่างๆของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นพระราชปณิธานอันมาจากพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ของท่านที่จะมาสืบสานรักษาและดำเนินตามพระราชปณิธานของท่าน และพระองค์ก็พร้อมที่จะต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พระสงฆ์นิกรของพระองค์ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการทำความดีแล้วคนมองว่าเราสร้างภาพ หนูอยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทำดีต่อไปค่ะมาร่วมกันสร้างภาพดีให้กับสังคมไทยไปด้วยกันนะคะถ้ายิ่งออกมาสร้างภาพดีเนี่ยแล้วแต่ละคนได้ออกมาสร้างภาพก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะถ้าสร้างภาพดีแล้วสังคมก็ดีขึ้นจริงแต่ถ้าภาพดีก็ไม่ได้สร้าง หรือทำดีก็ไม่ได้ทำเลยทั้งต่อหน้าลับหลังแต่ว่าจ้องแต่จะโจมตีจ้องแต่จะด่าอย่างเดียวก็อยากให้หยุดเถอะค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนที่เขาทำเพื่อสังคมจริงๆค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงหลังเลิกเรียนพิเศษค่ะแล้วหนูก็กำลังจะกลับบ้านไปหาพ่อแม่ที่ระยองพอได้ยินข่าวก็รู้สึกเสียใจใจหาย น้ำตาไหลออกมาเองเหมือนท่านเป็นคนในครอบครัวของเราอีกคนนึงค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เข้ากราบสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศค่ะแล้วก็ไปเป็นจิตอาสาหลังเลิกเรียนเกือบทุกวันเลยค่ะตลอด1ปี เพราะหนูเห็นว่ามีรถรับส่งฟรีที่หน้าฟิวเจอร์ไปสนามหลวงก็เลยไปเป็นจิตอาสาแจกยาแจกอาหารเก็บขยะ ของเต็นท์เบอร์ 9พระราชทานนะคะก็ไปขอเขาทำช่วง4 ทุ่มก็กลับหอพักที่รังสิตไปกับเพื่อนสนิทอีก1คนค่ะไปอยู่เป็นปี รู้สึกว่าคนที่ในหลวงแคร์ที่สุดก็คือประชาชน หนูก็เลยอยากดูแลแขกของในหลวงให้ดีที่สุด ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้มีหมวก ไม่ได้มีผ้าพันคอ ไปทั้งชุดนักศึกษาเลยค่ะ ไปขอเขาทำด้วย แล้วก็ไม่ได้เข้ารับหมวกผ้าพันคอพระราชทานอะไรเลย แค่อยากช่วยเฉยๆ เพิ่งมาได้ตอนไปเข้าค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสาเมื่อ 4 ปีก่อนค่ะ ก่อนทำก็รู้สึกว่าตั้งใจทำ ขณะทำเราก็เต็มใจทำ พอหลังทำแล้วเราสบายใจที่จะทำ ก็ได้ฝึกละอัตตาไปได้บ้างในการเป็นจิตอาสาค่ะ ก็ขอผลบุญนี้ตลอดที่ผ่านมาถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ท่าน แล้วก็หนูก็ได้เจริญพระพุทธมนต์แผ่เมตตาทุกวันถือศีลห้า ก็ขอยกบุญกุศลทั้งหมดถวายพระองค์เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน แล้วก็ตอบแทนบุญคุณของในหลวงด้วยค่ะ อย่างที่พระองค์ท่านเคยตรัสไว้อะค่ะ ว่าน้ำคือชีวิต ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงมองเห็นว่าน้ำคือสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกสรรพชีวิต ทุกท้องถิ่น ทุกชุมชน ทุกพื้นที่บนโลกใบนี้ จนกล่าวได้ว่าเมื่อมีน้ำก็มีชีวิต ดังพระราชดำรัสของพระองค์ท่านที่ทรงตรัสไว้ว่า หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้เพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงใช้ศาสตร์พระราชา ด้านบริหารจัดการน้ำค่ะ เป็นโครงการหลวงที่พระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานไว้ให้กับแผ่นดินไทย ให้พวกเราได้ใช้มาจนถึงปัจจุบัน เมื่อประเทศมีน้ำมากเกินไป ก็ใช้ฝายชะลอน้ำ ใช้แก้มลิง อ่างเก็บน้ำ เขื่อน หญ้าแฝก ปลูกป่า เมื่อประเทศมีน้ำน้อยเกินไป ท่านก็ใช้ฝนหลวง เกษตรทฤษฎีใหม่ การขุดลอกแหล่งน้ำ ปลูกป่า อนุรักษ์ป่า และเมื่อประเทศมีน้ำเสีย ก็ใช้น้ำดีไล่น้ำเสีย กังหันชัยพัฒนา ใช้จุลินทรีย์บำบัด หรือใช้ชีวภาพบำบัดค่ะ ในความคิดของขวัญนะคะ ขาดทุนคือการเสียสละเวลาหรือทรัพย์สมบัติส่วนน้อยของตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมบ้าง ส่วนกำไรก็คือสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือกำไรใจอะค่ะ คนที่เคยเป็นจิตอาสามาก่อนอย่างขวัญเองก็เป็นจิตอาสาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจิตอาสาทำไปเนี่ย ถ้าเรามองในมุมของการที่เราจะได้อะไรกลับมา อันนั้นคือเราทำธุรกิจ แต่นี้เราทำจิตอาสา มันจะมีแต่ความให้ มันจะมีแต่การเอื้ออารีต่อกัน อย่างเช่นที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม หรือไฟไหม้หรืออะไรก็ตาม ถ้าเกิดเราไม่มีจิตอาสาหรือคนที่ทำงานโดยไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยเนี่ย จะมีแต่การแบบว่าเอาอย่างเดียว ฉันต้องได้อย่างเดียว สังคมมันก็คง ไม่ร่มเย็นเป็นสุขอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ใช้พระราชดำรัสของในหลวงขาดทุนคือกำไร การเสียสละประโยชน์ส่วนตนบ้าง เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้อย่างมากเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของการที่เราจะต้องได้กำไรอย่างเดียวเนี่ย หนูมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทุกข์ใจอะค่ะ คือมันอาจจะเราอาจจะได้เงินเป็นแสนล้าน เป็นล้านล้านเลย แต่ใจเรายังทุกข์อยู่ เรายังบีบคั้นอยู่ เรายังละโมบที่อยากจะได้อยู่ อันนี้ก็ถือว่าถ้าวันนี้เราตายลงไปในวันนี้เนี่ย ณ ตอนนี้เลยเนี่ย จิตใจของเรามีแต่ความละโมบ อยากจะได้อย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกว่ามันทุกข์อะค่ะ และถ้าสังคมของเรามีแต่ความละโมบ จะเอาอย่างเดียว แต่ละคนจ้องแต่จะเอากำไร แต่ไม่ยอมที่จะขาดทุนบ้างเลย เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมเนี่ย ชีวิตเราก็คงลำบากอะค่ะ เพราะว่าจะมีคนจ้องแต่จะหาผลประโยชน์กับเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ หนูเองก็รู้สึกไม่มีความสุขนะคะ ถ้าจะอยู่กับสังคมที่จ้องแต่จะเอาแต่กำไรอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาตใช้คำสามัญชนนะคะ หนูก็ขอกราบขอบพระคุณในหลวงมากๆเลยค่ะ ที่ดูแลประสบนิกรทุกคนเป็นอย่างดี แล้วก็ทรงงานเพื่อประสบนิกร ทั้งๆที่ท่านก็ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ก็ได้ ท่านเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ ท่านอยู่ที่พระราชวังอย่างสุขสบายก็ได้ ไม่ต้องไปในถิ่นทุรกันดารก็ได้ หนูก็ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่าคำว่าขอบคุณ แล้วก็หนูจะดำเนินรอยตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอนไว้ ทรงทิ้งไว้ให้กับอนุชนคนรุ่นหลังอะค่ะ ก็จะสืบสานแล้วก็รักษาในสิ่งดีๆที่ท่านมอบไว้ให้ต่อไปค่ะ หนูชอบพระราชดำรัสหนึ่งของในหลวงค่ะ ที่ท่านบอกว่าการทำดีแม้จะเห็นผลช้าแต่ก็ต้องทำ ไม่งั้นความชั่วที่ซึ่งทำได้ง่ายก็จะเข้ามาแทนที่อะค่ะ หนูคิดว่าการที่เรา ทำความดีต่อให้มันจะขัดกับกิเลสของตัวเอง แต่มันก็เป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะว่าด้วยจิตสำนึกของเราที่เราไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันไม่ดี เพราะมันก็จะเป็นปัญหาให้กับสังคม แล้วคนรอบตัวเราก็จะลำบากใจ เช่นพ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะ คนที่ทุกข์ก็จะคือคนที่รักเราแล้วก็ตัวเราเอง ในฐานะของประชาชนคนหนึ่ง ถ้าเราอยากมีเพื่อนดี มีครอบครัวดี มีสังคมดี มีกัลยาณมิตรที่ดี เราต้องเริ่มดีที่ตัวเราก่อนค่ะ ไม่ใช่เอาแต่อยากอย่างเดียว เราเองก็ต้องเป็นคนดีให้ได้ก่อน เราแทบไม่ต้องทำอะไรเพื่อในหลวงหรอกค่ะ แค่แต่ละคนกลับไปเป็นคนดี รู้จักหน้าที่ของตัวเอง อยู่ในศีลในธรรม ไม่ทำตัวเป็นปัญหาสังคม ก็ขับเคลื่อนสังคมได้แล้วค่ะ คนดีในนิยามของหนูก็คือ ไม่ใช่คนที่อยู่เฉยๆ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน หรือแค่ทำทานอย่างเดียว แค่นี้คือคนดี อันนี้ไม่ใช่ แต่คนดีคือคนที่ดีที่ใจ คนที่นอกจากไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้ว ยังทำตัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ เอื้ออารีต่อกัน ทำให้สังคมมีความสงบร่มเย็นได้ ไม่สร้างความแตกแยก แต่ใช้เมตตาคู่กับปัญญา สิ่งนี้แหละค่ะคือหน้าที่ที่คนดีพึงกระทำ หนูก็ขอสัญญาว่าวันหนึ่งหนูก็จะเป็นคนดีที่เป็นพลังเล็กๆอีกหนึ่งแรง ในการขับเคลื่อนสังคมต่อไปให้ได้ค่ะ